ถังขยะเด้อ บ่แม่นลอบบ่แม่นใส่ ลงยามใดเพิ่นก็ว่าแต่ลอบแต่ใส่ดักปลาเพิ่นว่า อันนี้คือถังขยะ วิธีการใช้งานก็คือเอามาแยกขยะ นี่ มันสามารถแยกขยะได้ ข้อยลงก็ว่าแต่ลอบแต่ใส่ ถังขยะที่เฮ็ดจากตะแกรงพัดลมอะเนี่ย เอามาเก็บขยะ แยกขยะ ให้มันสวยงาม อันนี้ก็ขยะพลาสติกใสนี่ อันนี้กับตัวนี้อันเดียวกัน ลงยามใดเพิ่นก็ว่าแต่ลอกแต่ใส่ดักปลาบ่เพิ่นว่า ถังขยะเด้อ อันนี้ก็ขวดแก้ว เฮาก็แยกอีก นี่ นี่ สวยงาม เพิ่นบอกว่าความสูงเท่าใด ข้อยสูงอยู่ที่ 162 เพียงแอว เพียงแอว ก็บ่ได้วัดดอกว่ามันสูงเท่าใด นี่เอาแยกขยะให้มันสวยงามแล้วเนี่ย ขยะหลายหลายอยู่บ้านข้อย อันนี้ขวดยาก็แยก เกือบแตก เกือบแตก แต่ก็แตก อันนี้ก็เดียวกัน ใส่คือกัน ขวดนมขวดน้ำ แน่ เรียบร้อยแล้ว ถังขยะไว้แยกขยะรีไซเคิลจากตะแกรงพัดลม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ผู้ใดก็ได้เนี่ย อันนี้อันน้อย อันนี้ขนาดน้อย ขนาดใหญ่ อันนี้ใบพัดลมใหญ่ ใหญ่อีกก็มี นี่ อันนี้แบบใหญ่ บ่ฮู้ว่าจักขนาดจักนิ้ว พัดลมอันใหญ่น่ะแหม เนี่ย ถังขยะเด้อ ถังขยะ นี่สวยงามเลย อันนี้ นี่